ปุตตกาโมระเพปุตตัง ธนกาโมระเพธนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่าน วันนี้เกราะกระแสพระเมืองสยามขออนุญาตมารีวิวพระสมเด็จสายวัง หลังหน้าปกใบมะขาม พิมพ์สมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม ของท่านสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีองค์ ยี่สิบเก้า ล้านองค์นี้กัน วันนี้มาชมกันแบบเจาะลึกกันอีกระดับหนึ่ง ด้วยกล้องดิจิตอล พัน เอ็กซ์ นะครับ ไม่ได้มาเช่าหาหรือแลกเปลี่ยนก็ไม่ว่ากันแต่มาแลกเปลี่ยนความรู้กันส่วนหนึ่งอย่างน้อยก็ได้มาชมกันนะครับ ซึ่งพระไม่ว่าจะเป็นสายวังหรือสายราชนะครับในส่วนของพิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ และเนื้อหา การวิวัฒนาการของวัตถุมงคลที่ผ่านกาลเวลามานาน ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนๆกันหรือคล้ายกัน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเป็นตัวแปรนะครับ แต่พระสมเด็จสายราชกับสายวังนั้นจะมีความแตกต่างกัน หรือจะเรียกว่าเพิ่มเติมก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อมวลสารพิเศษ ที่นำมาบรรจุในพระเครื่องหรือพระวัตถุมงคล อย่างเช่นองค์นี้ที่มีพระนาคปกใบมะขามทองคำมาบรรจุด้านหลัง ก็ถือว่าเป็นมวลสารพิเศษเช่นกัน คือเป็นทองคำแต่แทนที่จะเป็นทองคำก้อนๆปกติธรรมดาธรรมดา ซึ่งถ้าใครพบเจอก็อาจจะแกะไปขาย สุดท้ายก็จะเป็นเหมือนลูกในท้องข้าแม่แย่ที่สุดคือตุยทั้งกลมนะครับคือทำให้เสียหายทั้งคู่ และไม่มีการตกทอดแต่ถ้าทำแบบนี้นะครับในส่วนที่เป็นอัตลักษณ์ของพิมพ์พระสมเด็จก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่จะลดหรือเปลี่ยนความโลภให้น้อยลงไป ให้กลายเป็นความศรัทธา โอกาสที่จะตกทอดและสืบทอดพระพุทธศาสนาสู่ชนรุ่นต่อไปนั้นจึงเป็นไปได้สูงยิ่งขึ้น และในสายวังที่มีเพิ่มเติมกันมาอีกทั้งในส่วนของกระบวนการตั้งแต่ทั้งความคิด การริเริ่ม การออกแบบ สรรหาวัสดุ การจัดทำการจัดสร้าง พิธีการพิธีกรรมการปลูกเสก และแต่ละรุ่นไม่ได้มีเยอะแยะนะครับเยี่ยงการทำธุรกิจ กระบวนการการจัดสร้างนอกจากจะมีกำลังพลกำลังทุนแล้วที่สำคัญ อาจจะต้องมีกำลังศรัทธา มีคนถามผมว่าแล้วทำไมต้องบรรจุมวลสารที่มีค่าลงไปด้วย ในส่วนนี้ผมก็ต้องขอถามกลับนิดนึงครับก่อนอธิบาย หากท่านเดินไปกับเพื่อนนะครับ พร้อมๆกันเนี่ย แล้วเกิดพบเจอขี้ ฟังให้ดีนะครับ พบเจอขี้ตะกั่วก้อนหนึ่ง กับทองคำก้อนหนึ่งพร้อมๆกัน ท่านจะเลือกหยิบอะไรก่อน นะครับ วัตถุมวลสารในพระสมเด็จนั้นล้วนมีคุณสมบัติความหมายโดยรวมแล้วจึงเรียก พระวัตถุมงคลเหล่านั้นว่าพระพุทธคุณ พระพุทธคุณที่ว่านี้ผมจะขอกล่าวถึงในด้านของ วิทยาศาสตร์ อาจจะมีในด้านของความเชื่อด้วยนะครับเช่น ทองคำที่เป็นเหมือนยาอายุวัฒนะช่วยชะลอความแก่ลดรอยเหี่ยวย่น เป็นสิ่งนำโชคนะครับ หรือจะเป็นหยกหยกที่มีหลายสี ครับหยกเนี่ยมีหลายสีนะครับทั้งสีเขียวสีแดงสีขาวสีเหลือง เป็นหินสวยที่มีความแกร่ง หากสัมผัสก็จะรู้สึกได้ถึงความเย็น หากนำมาเคาะกันก็จะมีเสียงดังกังวานแฝงด้วยความเชื่อว่าหยกนั้นนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีโชคมีลาภซึ่งขณะที่ผม นำมาถ่ายทำนี้ ผมก็ได้โชคลาภบ้างนิดหน่อย <laughs> อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กไหลไพลดำ แลกวอด มวลสารพระกุพระเก่า จากภาพที่ท่านเห็นนะครับจะเห็นคราบกุความเก่าที่เกิดขึ้นเป็นหย่อมๆบางๆ ทำให้สามารถเห็นเนื้อและมวลสารที่อยู่ภายในได้อยู่บ้าง บริเวณที่ ไม่มีคราบกรุจะเห็นเนื้อที่มีความแกร่งเป็นเงามัน เหมือนเปลือกไข่ นกประหลอดอันนี้ไม่ทราบว่าท่านเคยเห็นเปลือกไข่นกประหลอดไหม ไข่นกประหลอดเนี่ย มันจะสีขาวแต่จะมีจุด เลขส่วนหนึ่งก็จะหรือบางจุดบางที่นะครับก็จะเหมือนกับ มันปู มันปูเนี่ยถ้าท่านเคยกินปูเนี่ยจะเห็นมันปูว่ามีทั้งสีขาว มันจะสีขาวขุ่นๆแล้วก็จะมี ในส่วนเจือด้วยสีน้ำตาลน้ำตาลอันนั้นต้องไปดูของจริงนะครับมันปู อันนี้ก็ต้องแยกให้ออกนะครับว่าเป็น พระอบพระที่ผ่านความร้อน บางคนเข้าใจว่าเป็นเงามัน พระอบความร้อนจะเงามันแกร่งทั่วทั้งองค์ ซึ่งอันนั้นเป็นคนละแบบ ซึ่งพระที่ผึ่งแดดผึ่งลมแล้วผ่านระยะเวลามายาวนาน หรือบางองค์เนี่ยสัมผัสร่างกายหรือจะเป็นการบรรจุกรุ จนมีความแกร่งเงางามก็ดี ก็จะมีความนุ่มตา มีความละมุนอันนี้มันคืออธิบายออกมายากที่จะออกมาเป็นคำพูดหากท่านได้เห็นของจริงเนี่ย โดนเหงื่อโดนใครไม่ต้องกลัวครับว่าจะ ไปละลายอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเป็น พระในยุคของท่านพระสมเด็จนะครับไม่ใช่ ผ่านความร้อนนะครับ ถ้าผ่านความร้อนเนี่ยโอเค มันก็ยังไงไงก็ไม่ละลายอยู่แล้วครับ ให้แช่น้ำยังไงก็ไม่ละลายก็เหมือนโอ่งมังกรเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นพระสมเด็จที่ผ่านระยะการเวลามาเนี่ย ถึงแม้ไม่ได้เข้าตู้อบหรือผ่านความร้อน แต่ก็จะมีความแกร่ง บรรยากาศดีมากครับเสียงนี่จอกแจ๊กจอกแจ๊กจอกแจ๊กเลยครับ ผมคุยเขาก็คุยเหมือนกันไม่ว่ากันและถ้ามีมวลสารมาบรรจุอยู่ด้วยนะครับยิ่งใหญ่เท่าไหร่ ยิ่งจะดูง่ายมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเพราะวัตถุแต่ละชนิดนั้นมีจุดอ่อนจุดแข็งต่างกัน ดังนั้น ถ้านำวัตถุหลายๆชนิดมารวมกันจัดสร้างในคราวเดียวกัน ที่ผ่านระยะเวลามานานทุกอย่างต้องไม่แย้งกันจึงไม่ค่อยมีใครปลอมโดยเอาเนื้อดินเนื้อปูน มาปลอมควบคู่กับเนื้อโลหะเพราะมันจะดูง่ายนะครับว่ามันผ่านระยะเวลามานานหรือไม่นาน ยิ่งถ้าเนื้อโลหะไปเข้าเตาอบมันก็ไปไม่ได้อีกครับอันนี้ เพราะฉะนั้นนี่เลยครับคือมันมีจุดอ่อนจุดแข็งต่างกัน อีกทั้งเนื้อดิน เนื้อปูน อันนี้นะครับมีฤทธิ์กัดกร่อน ยิ่งถ้าเป็นองค์นี้นะครับ ปลอมได้ก็ไม่เหมือนแต่หากจะลงทุนปลอมส่วนหนึ่งต้องทำแม่พิมพ์ทั้งสองแม่พิมพ์ คือแม่พิมพ์ พระสมเด็จส่วนหนึ่งแล้วครับแล้วก็ต้องทำแม่พิมพ์ พระนาคปกใบมะขามด้านหลังอีกซึ่งรายละเอียดแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันอีกครับแล้วก็มีความละเอียดอ่อนมาก สอง พระนาคปกใบมะขามทองคำ ซึ่งถ้าทำได้ขนาดนี้นะครับเฉพาะ พระนาคปกใบมะขาม นะครับเนี่ยเฉพาะองค์นี้เนี่ยองค์เนี้ย ลายพระพุทธศิลป์ขนาดนี้หากนำไปปล่อยเดียวๆนะครับ ปล่อยง่ายกว่าคู่กับพระสมเด็จแต่มาเช่าหาเพราะของมันหายาก สาม หลักสำคัญเลยคือร่องรอยความเก่าหากสร้างใหม่แต่จะให้ดูเหมือนของเก่านั้นมันจะค้านกันเอง นะครับพอเนื้อดินกับเนื้อโลหะอย่างที่ผมบอกเนี่ยยิ่งเนื้อโลหะเนี่ยทำให้เก่ายิ่งยากแล้วมาควบคู่กับเนื้อดินเนี่ยหรือเนื้อปูนเนี่ยยิ่ง ทำให้เนื้อหาค้านกันไปใหญ่ครับ ผลสุดท้ายเลย ปล่อยไม่ได้ทั้งคู่นั่นแหละครับ เขาก็จะมองเป็นพระปลอมอย่างนี้นะครับถ้าหากดันทุรังทำมาปลอมเนี่ยปล่อยให้ใครคงยากครับอันนี้ อย่างของผมเนี่ยผมบอกได้ยี่สิบเก้าล้านและอีกอย่างนะครับที่ผมมั่นใจว่าไม่มีปลอมนะครับอันนี้และก็พระองค์นี้ก็จะมีในเรื่องของพระพุทธคุณ ที่เป็น พระวัตถุมงคลที่หายากยิ่งนะครับอันนี้ของทุกอย่างแล้วครับซึ่งมีคุณสมบัติหรือมีคุณประโยชน์ในตัวมากหรือสูงเท่าไหร่นะครับจึงเรียกว่าคุณค่าจึงทำให้มีค่านี่แหละครับมีความต้องการสูงเลยกลายเป็นของมีค่าพระองค์สมเด็จองค์นี้นะครับดังที่ท่านเห็นหากท่านที่ดูเนื้อดินเนื้อโลหะหรือมวลสารต่างๆพร้อมกับวิวัฒนาการของวัตถุแต่ละชนิดเป็นแค่เหลือบตาท่านก็จะรู้แล้วว่า ผ่านอายุกาลเวลามานานเพียงใดนะครับไม่ต้องเป๊ะคือไม่ใช่ว่าเออมองปั๊บรู้เลยว่าเออกี่วันกี่เดือนอะไรต่างๆอันนั้นก็ไม่ใช่อันนั้นก็เกินไปอีกครับ แต่อันนี้ถ้ามองคร่าวๆก็จะรู้เลยว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ยบวกลบท่านก็น่าจะดูออกแล้วว่าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีหรือต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีอันนี้นะครับแต่จะเป็นของใครท่านใดวัดไหนอ่าอันนี้ผมไม่ขอกล่าวนะครับรู้แต่เพียงอัตลักษณ์เป็นพิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามของท่านสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีก็ผมรู้จักแค่นี้ครับเกิดมาในรุ่นนี้ก็มีมาแค่นี้ผมก็เลยรู้จักแค่นี้ครับแต่ท่านก็จะมีอาจารย์และท่านก็จะมีลูกศิษย์นี่คือช่องโหว่ของประวัติศาสตร์แต่สายวังส่วนมากในพิธีกรรมการปลุกเสกนะครับก็จะมีพระอริยสงฆ์หลายๆรูปมาร่วมพิธีกรรมปลุกเสกแต่ถึงกระนั้นก็จะมีประธานฝ่ายสงฆ์อยู่ดีนะครับคงไม่ต้องให้บอกนะครับว่าจะเป็นท่านใดหากเป็นพระพิมพ์นี้อันนี้แต่ไม่ค่อยมีแพร่หลายนะครับเพราะว่าในสายวังเนี่ยหายากคงไม่มีปล่อยปล่อยได้ครั้งเดียวก็จบและต่อไปจะทำอะไรกันจึงไม่ค่อยจะมีการเชียร์ให้นิยมสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องใช้พิจารณญาณกันเองนะครับสำหรับท่านผู้ที่จะเช่าซื้อว่าท่านต้องการในเรื่องของพุทธพาณิชย์หรือว่าต้องการในเรื่องของพระพุทธคุณในส่วนนี้ ฉะนั้น ถ้าใครคิดดีก็เป็นศรีแก่ท่าน ความรักความศรัทธาเกิดจากในก้นบึ้งของจิตใจ พระพุทธคุณ และคุณของบูรพคณาจารย์ที่เป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองท่านเอง อันนี้ผมก็จะช่วยขยายภาพในส่วนของพระนาคปกใบมะขามส่วนที่ว่าเป็นทองคำหรือไม่ใช่ทองคำเนี่ยตัดออกไปก่อนเพราะไม่ได้มาขายทองแต่อยากให้ดูความละเอียดอ่อนของพระนาคปกใบมะขามถึงแม้ว่าจะมีขนาดที่เล็ก อันนี้เล็กมากนะครับเล็กกว่าใบมะขาม นะครับท่านลองไปเด็ดใบมะขามมาดูประกอบสักใบหนึ่งท่านจะเห็นว่าพระนาคปกองค์นี้เล็กมากใบมะขามเนี่ยใหญ่กว่าพระนาคปกองค์นี้ถึงสามเท่านะครับแต่จะมีลายพระพุทธศิลป์ชัดเจนคมชัด และยังมีมวลสารผสมในองค์พระอีกนะครับถึงแม้เป็นพระเนื้อโลหะผมก็จะพยายามขยายให้ท่านดูดังที่เห็นในภาพนะครับบริเวณฐานองค์พระอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเป็นอะไรคือส่องหลายครั้งแล้วใช่หยกหรือเปล่าแต่ผมพอนานๆผมก็จะหยิบมาส่องสักครั้งหนึ่ง หลายเดือนอะไรมาหยิบส่องดูก็จะเป็นเม็ดกลมๆใสสีเขียวตรงบริเวณที่เป็นสีเขียวนั้นเท่านั้นนะครับ แต่ผมลืมตัวทุกครั้งอะ สงสัยก็เลยเอานิ้วเนี่ยไปลูบทุกทีนะครับซึ่งก็อาจที่ว่าเป็นจะเป็นเหมือนน้ำที่เอ่อขึ้นมา แต่นี่ว่ายังไม่ได้แข็งตัวหรือเปล่าหรือว่าจะมีการ ลามไปต่อหรือเปล่าอะไรนะไม่ทราบนะครับแต่ว่าอยู่นานนะครับอันนี้ก็จะอยู่แบบนี้แต่คราวนี้ผมลืมแล้วเผลอตัวเอานิ้วไปลูบซะก่อน ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำมันนั้นอย่างว่าแล้วครับตาก็ดูมือก็ต้องจะทำให้ของเสียองค์นี้ยังไม่ได้ล้างนะครับรอเจ้าของผู้มีบุญวาสนาเขาตัดสินใจเองว่าจะ ล้างหรือไม่ล้างนะครับแต่ก็จะมีมวลสารเพิ่มเติมมากกว่าที่ท่านเคยเจอมาแน่นอนนะครับเพราะเห็นอยู่ในส่วนนี้จะต้องส่องให้ละเอียดละเอียดนะครับใช้กำลังขยายสูงดูไปอย่างช้าๆแต่ตามที่ผมเห็นนะครับ สายวังนี้จะมีมวลสารที่มากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยมวลสารคือสวยอะแต่แต่เหมือนแต่เดี๋ยวเหมือนมาโฆษณาอีกก็มันก็จะมันจะแลเวอร์เกินไปนะครับแต่จะให้ผมถ่ายทำคลิปเนี่ย รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยสามชั่วโมงยังไม่จบเลยครับ นี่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 แวบแวบแวบเดี๋ยวมาดูนี่นะครับ พระเก่า ที่ไม่ใช่พระอบความร้อนนะครับมาดูพยานภาคเอกนะครับผู้เฝ้าเนี่ย ส่องด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ หกสิบ เอ็กซ์ ก็แล้วนะครับไม่เคยเห็นสักที นะครับที่คนรุ่นเก่า เขาเรียกนะครับตัวกินพระแต่ก่อนเคยมีคนพูดบอกนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่า ท่านยังอยู่กันหรือเปล่าแต่ก่อนยังพอมีเผยแพร่ออกมาบ้างแต่เดี๋ยวนี้เหมือนรุ่นเก่าเนี่ยเริ่มหายไปหลักการการดูอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีออกมาเผยแพร่คือคุยกันไปต่างๆนานาครับเดี๋ยวนี้มันก็เลยว่า จากคนรุ่นเก่าที่จะนำมาเผยแพร่เนี่ยก็ไม่ได้เผยแพร่บางท่านก็ไม่เคยเผยแพร่ คือเอาไปกับตัวด้วยเลยนะครับในส่วนนี้ ก็จะมีลำตัวที่ใสและมีขนาดเล็กมากอันนี้ขนาดขยายนะครับแต่เคลื่อนที่รวดเร็วว่องไวแต่ก่อนคนโบราณเขาบอกว่า พระสมเด็จที่เป็นพระกุพระเก่าจริงๆนั้นจะต้องมีตัวกินพระอยู่แบบนี้แต่ผมส่องด้วยกล้องขยายทั่วไปเนี่ยไม่เคยเจอสักทียังคิดว่า มันจะมีจริงเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยตัวนี้จะวิ่งหนีเข้าหน้าออกหลังได้แต่ไม่รู้ว่าออกช่องไหนนะครับตอนที่ออกไปข้างหน้าเนี่ยตามไม่ทันสักทีอ่าผมเห็นช่วงที่ไม่ได้กดบันทึกภาพนะครับมัวตะลึงส่องตามดูอยู่ เลยไม่ทันกดบันทึกเนี่ยท่านลองดูนะครับอันนี้ซึ่งตัวเล็กมากนะครับนี่ใช้พัน เอ็กซ์ ขยายนะครับ ถึงให้ท่านเห็นมาขนาดนี้ซึ่งไวแต่ก่อนเนี่ยที่ผมเคยส่งก็จะมีเห็นพระสมเด็จน่าจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายหลังครุฑเหมือนกันครับก็จะมีตัวกินพระแบบนี้อยู่เหมือนกัน อันนั้นก็แขวนอยู่เป็นประจำแต่ไม่รู้อยู่ได้ยังไงเหมือนกันครับมาใช้กล้องพัน เอ็กซ์ สองขยายเนี่ยถึงเห็นเหมือนกันแล้วก็วิ่งไวมาก อ่ะว่ากันครับ อันนี้ผมก็ใช้เวลามานานพอสมควรแล้วกับการรีวิวพระสมเด็จสายวัง พิมพ์วัดระฆังโฆสิตารามของท่านสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีองค์ ยี่สิบเก้า ล้านบาทองค์นี้นะครับสนใจก็ โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้าศูนย์สอง ห้าเก้าเก้าเก้า นัดชมได้ล่วงหน้านะครับเฉพาะวันทำการในธนาคารเท่านั้นนะครับพบกัน อี พี หน้าส่วนจะเป็นพระลีลาหรือจะเป็นพระหลวงปู่ทวดพระสมเด็จหรือหลวงพ่อเงินก็ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ